โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บนเรือยอชนะครับ เราพา เอฟ เอ ทั้งหมดเนี่ยมาเที่ยวด้วยกันนะครับ ทั้งหมดประมาณ สามสิบ ชีวิตด้วยกันนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้นะครับสนุกสนานนะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับที่เรามาที่พัทยาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าแต่ละคนนะครับมาเที่ยวเนี่ยเขามีความประทับใจแบบไหนยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปขอสามคำกับทุกๆคนกันเลย ไปครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่ อาการตอนนี้สามคำเป็นไงบ้างครับพี่ เอาตอบไม่ถูกเลยทีนี้ ไม่แจ้งแล้วไปดีกว่า
เมามากเลยเมาเลยเมามาก
ตั้งใจแกล้งเฉยๆไม่มีอะไร โอเคครับ คนแรกนะครับ ก็คือโค้ชเกตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอสามคำให้กับทริปนี้หน่อยครับโค้ชเกต
มันมากแม่
โอ้โห เดี๋ยว เมื่อกี้คือเป็นนักร้องเหรอ
ใช่
แบบมีจังหวะเสียงหลบเงี้ยเหรอ
ใช่ มันมากแม่
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำสองทีก็ได้สองทีเลยเหรอโอ้โหแจ๋วมากเลยอ่ะ ขอสามคำหน่อยจ้ะทริปนี้
มีความสุข
ขอสามคำหน่อยจ้ะ
โหดมันห้า
โหดเฮ้ย ตอนแรกโหดมันหาก็สามแล้ว yes ก็เป็นสี่ดิ เอาใหม่
ก็นี่แหละโหดมันห้า
โอเค ขอสามคำครับจารย์เจมส์ครับทริปนี้
รักนะ จุ๊บจุ๊บเอาเลยเกิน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 ขอแค่สามคำใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะโอเค สนุกมาก
สนุก เกินตลอด
มากครับ
สนุกมากครับ
เอาเหรอ
สนุกครับ เอา
สนุกครับสนุกครับ เอ้า
ขนาดนี้สวัสดีครับคุณครูด้วยดีกว่า ขอสามคำให้กับทริปนี้หนะครับ
คุณต้องมาค่ะ
คุณต้องมาโอเคทางนี้เป็นไงบ้างครับสามคำครับพี่
อย่าพลาด
เออไม่แน่ใจว่าอาการเป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ย
เมาเรือมาก
อ๋อเป็นยังไงบ้างครับพี่
เมาเรือครับ
พี่ผมมาขอสามคำไม่ใช่ให้สารภาพพี่ไปข้างในกันดีกว่านะครับมีเพื่อนๆอยู่ข้างในด้วยไป ทำให้กับทริปนี้หน่อยครับพี่
สามคำสำหรับทริปนี้เหรอคะ
ครับผม
มึนเมามัน
ขอสามคำนะครับ
คำมันค่ะ
ขอสามคำให้กับทริปนี้หน่อยจ้ะ
บอกเลยว่า เมาง่วงสนุก
โอเคครับถือว่าเขาหลับอย่างสนุกสนานนะฮะโอเคครับตอนนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งท่านนะครับสองท่านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าขอสามคำหน่อยครับพี่
เค็มมากมาก
เค็มมากๆน้องแซน
เค็มเค็มเค็ม
อะไรวะเนี่ยเค็มเค็มเค็มหันกล้องมาหน่อยครับหันกล้องมาหน่อยครับตอนนี้นะฮะ สามคนนะครับจากตอนแรกเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ดีๆนะฮะตอนนี้เข้าสู่โหมดผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้ว โอ้โห จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย โอเคครับเรามาเจอกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์อเล็กครับอาจารย์อเล็กครับ
ครับผม
ขอสามคำให้กับทริปนี้หน่อยครับผม
วิวสวยมาก
วิวสวยมากไหน หมายถึงวิวทะเลหรือว่าวิวอีกลำ
วิวทะเลครับ
วิวทะเลมาสัมภาษณ์พี่ต่อดีกว่านะครับว่าขอสามคำให้กับทริปนี้หน่อยครับพี่ต่อครับ
สนุกอย่างเมามันอีกนั่นแหละ เอาใหม่เอาใหม่สนุกสนุกเอาเมามัน
พี่ขอสามคำให้กับทริปนี้ครับพี่
สะใจจัง
สะใจจังโอ้โหสามคำให้กับทริปนี้ครับผม
กูเมาเรือ
ขอสามคำให้กับทริปนี้หน่อยครับผม
สนุกมาก
ขอสามคำให้กับทริปนี้ครับพี่
สุดยอดมากค่ะ แล้วสี่อ่ะ
เออนั่นน่ะสิ เอาใหม่
ทิปต้องมีเรา
หนึ่งในผู้ประสบภัยเมื่อสักครู่นี้นะฮะตอนนี้กำลังช่วยเหลือตัวเองเข้ามาสู่เรือแล้วนะครับแค่เอาตัวเองก็ลำบากแล้วนะครับ ขึ้นมาเร็ว <laughs> ถ่ายไว้ถ่ายไว้ มันลอยได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ยินสามคำจากน้องนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ครับขอสามคำหน่อยครับผม
กินอยู่ดี
กินอยู่ดีขอสามคำให้กับทริปนี้หน่อยครับพี่ๆมันสุดๆ
มันสุด
ก็ไม่ได้มีเหมือนใครรักแค่อยากจะบอกว่าคนเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้ใจฉันเสีย
ฟานยอมให้เราไว้ชิมและแสนสถานเธอเหมือน